สังเกตดูนะ เอาจริงๆอ่ะมันก็คือกลอนดอกสร้อยนั่นแหละ อ่ะ
อืม
มันมันกลอนดอกสร้อยยังไงอ่ะดูเผินๆมันอาจจะมองไม่ออกนะครับอ่ะเพราะว่ากลอนบทละครเนี่ยเวลาเขาขึ้นต้นเขาขึ้นต้นยังไงฮะ
อืม เมื่อนั้นอ่าไม่ก็บัดนั้นอ่าแล้วแต่ตัวละครนะ
อ่ะเมื่อนั้นใช้กับอะไร
อ่าเมื่อนั้นก็เป็นแบบตัวละครเอกหรือพระมหากษัตริย์อะไรประมาณนี้เมื่อนั้น
อ่ะแล้วบัดนั้นล่ะ
บัดนั้นก็จะเป็นตัวละครอื่นๆเออตัวละครรองนะตัวละครที่แบบไม่ใช่พระเอกอ่ะเออ
อ่าพวกเสนาตัวตลกอะไรต่างๆเนาะนางกำนันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ มองอย่างเงี้ยมันไม่ชัด
อืม
แต่เวลาที่เอากลอนบทละครนะครับไปขับร้องในละครนอกละครในละครอะไรต่างๆนี่นะครับ เวลาร้องเขาไม่ได้ร้องว่าเมื่อนั้นไม่ได้ร้องว่าบัดนั้นเฉยๆนะ เขาร้องว่าเมื่อเอ่ยเมื่อนั้น
อืม
บัดเอ่ยบัดนั้น
อืม เออ
เพราะฉะนั้นมันคือกลอนดอกสร้อยไหม